สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง juniorju นะครับผม วันนี้เรามีแขกรับเชิญคือ
สวัสดีค่ะ แม่จีล่าเองค่ะ
จากช่องจีรพรนะครับ กดตรงไหนก่อนใครจะเริ่มก่อน
ให้juniorเริ่มก่อนแล้วกัน
junior ขอตั้ง junior ขอเลือกตัวละครเป็น เฮ้ยตัวฟ้าละอันตัวฟ้า ไม่มันมีแบบสัตว์ด้วยเหรอโอ้ต้องซื้อ ช่าง ครับออกครับออกครับออก ออกสิ ออกสิ ออกยังไง งั้น ใครเริ่มเล่นก่อนjuniorใช่ไหม
ครับ
งั้น juniorเล่นแล้วเฮ้ยเฮ้ย
จับสองมือสิแล้ว
ตอนนี้เราเกิดมาแล้วนะครับผม แม่ก็จะเปิดกล้องใช่ไหมแม่เปิดกล้องไหม เปิดหน้า
ไม่เปิดครับอุ้ยข้างหลังมีคนมีตายมีตัวตายจะไปกิน
ตัวตาย เฮ้ย เราอุตส่าห์ได้ตัวยาวแล้วนะครับ
นี่กินตัวนี้
เขาเฮ้ยเขา
อุ้ยเมียทักทายเราเหรออุ้ยอุ้ยไม่ยุ่งกับข้านะ
โอ้ยไอ้บ้าเอ้ย นี่ ไฟเหรอไฟเหรอ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีเพื่อนส้มสวัสด
สีวัสดี เออ ไป
ตีคู่เลยเหรอหลบไม่ได้
โอ้ ย
โถเอ้ย
เขาตัวยาวกว่าเราอีกนะแม่
อุ้ย
เฮ้ย
ตัวประหลาด
เอเลี่ยน
เจะหนอนเอเลี่ยน
ตามอู้
กินอันนี้เลย กินอันนี้เลยโอ้แวบแวบแวบ
อะไร เท่าไหร่อันดับ56เอาอันดับ56 เฮ้ยของห้องเฮ้ยเฮ้ย
นี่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 จูกินอันนี้ หายใจคว่ำหมดเลยโอ้ยโอ้ย
ตัวยาวเฮ้ยอันนี
นี่อาหารอาหารอาหารกินอาหาร
้ ใครตายตรงนี้เนี่ยเฮ้ยใครตายอ่ะเฮ้ย วนกลับ เอ้
อุ้ยเราตายเลย
ย เราตายได้ยังไงตามแม่เล่นเหรอตามแม่เล่น
ตามแม่เล่นแล้วกันเนาะ
เป็นเด็กเกาะ อะไร เฮ้ย
แวบแวบ
โอ้เกิดมาใน
เกิดมาก็มาเจอกองอาหารเลยเว้ย
กอง เกิดมาในกองเงินกองทอง
เกิดมาปุ๊บก็เจอกองอาหารปั๊บเลย
เฮ้ยเราอันดับ51
นี่
เราพูดเล่นใหม่
มายุ่งกับข้านะไอ้ส้ม
<laughs>
ไปกินไปเรื่อยๆท่องล่องลาตีไปเรื่อยๆนะคะ
เฮ้ย แม่มีคนตาย
ไหน
นั่นไง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันโกรธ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  ม่วงไอปิง แม่ตัวนี้ตัวอะไร
หนอนอะไรก็ไม่รู้
มันเป็นสัตว์เหรอ เขาไปหมวดหมู่สัตว์
น่ารักดีนะ ตายเลย
ตายอยู่เนี่ย กุย เออ ฮะ โอเคนะ เราก็จะเอาใหม่นะครับ เขาบอกว่าเราจบเกมแล้วตั้งแต่เริ่มเลย เออ โอ้ ไอ้บิ๊กเบิ้ม เออ มัน
ไอ้เขียว
ไม่ บิ๊กเบิ้ม
ไอ้หนอนเขียวบิ๊กบึ้ม
พี่ใหญ่ ให้ผมกินพี่ไหม ฮะ ไม่งั้นผมกดเร็วนะ
ถ้าพี่ใหญ่ได้นี่คือ
อะไรวะ
โอ้ย แม่ก็ลุ้นอยู่ เกือบพี่ใหญ่ชน junior
พี่ใหญ่เขาเก่งยัง
เขาร้ายกาจอะ
เขาอันดับ 1 นะเนี่ย เก็บกัปตันจีอันดับ 1 เออ
เอา
โถ่เอ้ย
เอ้ย
มัวแต่คุย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวไม่กด
เออ โอ้โห อะไรวะ เออ
เอาใหม่ไหม เดี๋ยวมาลองดูดิ
ก็อย่าลืม
ดูวิดีโอที่เราเล่นไว้อะ
ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์
ตอนที่มัน stop ไว้อะ
เออ
คือมันสนุกมากเลยอะเสียดาย
เอาจริง เออ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ ไปกดติดตามช่องธีรพรได้ด้วยนะครับ โอเคครับ โอ้โห เสียดายว่ะ